สำหรับใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะใครที่สมัครสมาชิกวันนี้ รับสูตรฟรีไม่ต้องทำยอด turn ใดๆทั้งสิ้นเลยนะทุกคนนะ รับรองว่าปังแน่นอนค่าย บี จี ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะทุกคน มาไม้นี้ขอสวยๆ
Don't bet.
บอดไปแต้มมา สวยเจ็ดแต้มก็ยังดี ขอไป เออสองเข้าสวยงามค่ะทุกคน
Player draw a card.
โอเค ขึ้นมาอีกแล้วนะทุกคนนะ รอบนี้ก็บวกไปอีก สวยๆใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะ
Banker seven points. Player two points.
หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยเด้อ
Please place your
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องมาเลยเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร เอ ไอ ค่าย บี จี กันเหมือน เดิมนะทุกคนนะ
Welcome to Baccarat.
เอาวันนี้เราก็จะอยู่ที่ห้อง
Place your bet now.
เอศูนย์ ห้า นะ
Proceed in number one.
มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงกับทุน สองร้อย บาทเด้อ อ่ะ ไม้แรกเดี๋ยวเราปล่อยไปก่อนละกัน เพราะว่าเราไม่น่าทันแล้ว
Player draw a card.
สี่แต้มว่ะ
Banker draw a card.
สองแต้ม
Banker two points.
รอบนี้ player นะทุกคนนะ
Player four points.
อ่ะสูตรมาแล้วทุกคน สูตรบอกว่าให้ไป banker นะไม้นี้ โอเค เดี๋ยวเราขอไป banker เลยละ กัน
Place your bet now.
โอ้โหทุกคนห้องนี้นะ เวลาตั้งสี่สิบวิอ่ะ อ่ะ รอหน่อยละกันนะทุกคนนะ banker ไป
Success.
ตามสูตรไปเลยละกันนะทุกคนนะ ห้องนี้ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะทุกคนนะ เราเข้าน่าจะเข้าห้องผิดเหรอ ไม่ได้ดูเวลานะทุกคน อ่ะไม่เป็นไร แต่เขาไพ่ก็สวยอยู่นะ อ่ะ ขอไปสองร้อยเลยละกันมา ออินไปเลย ขอสวยๆสองแต้ม สวยงามทุกคนโอเค ป๊อกแปดมาจ้า สวยงามมาก โอ้ทุกคนตอนนี้อัตราการชนะอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ มาดูกันว่า เก้าสิบสี่ อ้าว
Place your bet now.
อุ้ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวก็ขึ้นร้อย ขึ้นร้อยแล้ว banker สวยอยู่ ห้องนี้เวลาเยอะนะทุกคนนะ เราแบบว่าคิดได้นานมาก แบบว่าถ้าเราแบบดูเขาไพ่ดีๆนะทุกคนนะ ถ้าเรามั่นใจกับ ถ้ามันตรงตรงกันกับสูตรนะทุกคนความมั่นใจของเราตรงกันกับสูตรเราก็อัดไปได้เลยทุกคน banker ค่ะไม้นี้ มา ขอสวยๆสำหรับใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ ก็สามารถตามมาได้เลย คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะ หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยเด้อสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยเด้อ มา โอ้ยหกขอแต้ม อุ้ยเจ็ดแต้มสวยงามโอเค ไม้นี้แต้มเดียวค่ะทุกคน
Seven points.
สวยบอกมาอีกสามร้อยเจ็ดสิบจ้า
Points.
อ่ะขึ้นมาเจ็ดร้อยหกสิบนะทุกคนนะ โต๊ะของเราชื่อว่ามาริวตรงนี้นะทุกคนนะ เออ อ่ะ รอบนี้รอสูตรเหรอ อุ้ยทุกคนรอบนี้สูตรมันขึ้น รอบนี้มันให้เราข้ามนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปเลยแล้วกัน
Please place your bet now.